สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะมา แนะนำการใช้โปรแกรมแผนงาน นะครับ เมื่อ โปรแกรมนะครับเริ่มให้ใช้งานนะครับ ครูนะครับ คนแรกที่จะเข้ามาใช้งานโปรแกรมก็คือครูคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบโครงการนะครับ เน้นย้ำนะครับ ครูที่มีหน้าที่รับผิดชอบโครงการ ทำไมถึงเน้นย้ำ เพราะว่าบางที 1 โครงการอาจจะมีหลายกิจกรรมนะครับ ก็จะต้องให้ครูที่รับผิดชอบโครงการนะครับ เป็นคนแรกนะครับ ที่จะมาเปิดโครงการก่อนนะครับ ตอนนี้ เราก็ล็อกอินเข้ามานะครับตาม ชื่อของคุณครูเองนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ตรงนี้ครับ เมนู แผนปฏิบัติการ นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไป จะมีคำว่าบันทึกโครงการและกิจกรรมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่คุณครูได้ทดลองนะครับ มาเปิดโครงการนะครับ อันนี้นะครับ
เขากำลังซื้อถุงได้มาแล้วบ่
เมื่อมาถึงตรงนี้ครับ ก็มาที่ตรงนี้เลย
ค่ะ เดี๋ยวล้างจานกับถุงซอย
เพิ่มแผนใหม่นะครับ ตรงนี้
ว่า
คลิกเลย
จะเอาไปให้ของทีมงานเราไปใส่
จากนั้นนะครับเราก็มาเลือก ว่าเรา อยู่กลุ่มบริหารอะไรนะครับ โครงการของเรานะครับ อันนี้สมมุตินะครับ
ยกไปให้ยากถ้าไปถุงมันก็สิ
จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกว่า
เบากว่า
โครงการของเราเนี่ยมันอยู่งานไหนนะครับ
ของใครเนี่ย
จากนั้นนะครับก็มาเลือกอีกว่าชื่อโครงการของเราชื่อโครงการอะไร
เปิดจานแซ่ไว้เต็ม
นะครับ แล้วก็คลิกบันทึกครับ ตอนนี้เราเพิ่มโครงการแล้วนะครับเจ้าของโครงการเพิ่มไปแล้ว หลังจากนี้นะครับ เมื่อเจ้าของโครงการเพิ่มโครงการแล้ว เจ้าของกิจกรรมนะครับ จะสามารถเข้าไปเพิ่มกิจกรรมในโครงการ ได้แล้วนะครับ แล้วเราเพิ่มไปแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ โครงการเนี่ยครับมันจะแบ่งนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มนะครับ เห็นไหมครับ เรียง นะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมเรียง เป็นกลุ่มวิชาการ นะครับ กลุ่มงบประมาณ กลุ่มทั่วไปนะครับ แล้วก็กลุ่ม บุคคลนะครับ ก็คือ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็อันนี้มันจะหายากใช่ไหมครับ เราก็ ลองหา เมื่อกี้นะครับ เป็นของกลุ่มทั่วไปใช่ไหมครับ
ดีครับสวัสดีครับ
โปรแกรมนะครับจะบันทึก นะครับโครงการที่ บันทึกล่าสุดไว้ข้างบนนะครับก็ตรงนี้เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เราเพิ่งบันทึกนะครับคงไม่มีใครบันทึกในช่วงเวลา ใกล้เคียงกันเนี่ยครับมันจะอยู่ข้างบน นะครับเจ้าของโครงการนะครับมีสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำอีกนะครับก็คือถ้าดูตรงนี้ครับผู้รับผิดชอบนะครับตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับ ผู้รับผิดชอบตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้า เราจะต้องไปใส่ผู้รับผิดชอบก่อนเพื่อที่จะให้ นะครับ คนที่เป็น อยู่ในโครงการของเราเนี่ยหาโครงการเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เนาะเราก็ไปคลิกที่ดูรายละเอียดตรงนี้ครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับเราเลื่อนนะครับ เลื่อนไปหาผู้รับผิดชอบอันนี้คือผู้รับผิดชอบโครงการนะครับเรา ไปเพิ่มนะครับ
ไป
เดี๋ยวใส่เลข 55 จะได้เห็นชัดนะครับ ใส่ลักษณะโครงการเป็นโครงการใหม่หรือโครงการต่อเนื่องนะครับ ดำเนินโครงการนี้ที่ไหนนะครับนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปดำเนินโครงการที่อื่นที่ไม่ใช่โรงเรียนนะครับ ระยะเวลาในการดำเนินโครงการนะครับ อย่างตัวนี้ทำทั้ง2เทอมนะครับ ก็คลิกบันทึก นะครับแล้วก็คลิกโอเค เดี๋ยวเราลองกลับ ไปที่หน้าหลักดูนะครับ เมื่อกี้นะครับอยู่ ทั่วไป นะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าของโครงการได้เปิดหัวโครงการไว้แล้วนะครับ ถ้านะครับ สมาชิกของเราก็คือคนที่รับผิดชอบกิจกรรมนะครับเขาก็จะสามารถตอนนี้จะสามารถเพิ่มกิจกรรมในโครงการเราได้แล้วนะครับตอนนี้กิจกรรมยังไม่มีเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับนี่คือหน้าที่นะครับ อันดับแรกของครูที่รับผิดชอบโครงการนะครับสรุปนะครับ ครูที่มีหน้าที่รับผิดชอบโครงการนะครับมาเปิดโครงการ นะครับรอนะครับเพื่อที่จะให้คุณครูที่มีหน้าที่รับผิดชอบกิจกรรมได้เพิ่มกิจกรรมเข้ามานะครับอันนี้นะครับโอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมครับ ทำได้อยู่แล้วนะครับคุณครูเรามีความสามารถนะครับ สวัสดีครับ